แม้ว่านะครับ รับทราบนะครับซึ่งผมถือว่าเป็นคุณูปการในชีวิตมากมาย ที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า เพราะคนเนี่ยนะครับถูกไล่ออกจากราชการนั้น มันเป็นกราบาปในชีวิตมากมายครับ เพราะว่าเขาเองก็เห็นว่าเขาไม่ได้กระทำความผิดและไม่อยากจะถอยย้อนเลย เพราะเนื้อหาอะไรต่างๆนะครับ ที่เขาได้เสนอโดยการใช้หลัก ของข้อกฎหมายที่พึงปฏิบัติ แต่บังเอิญว่าไปเกี่ยวข้อง กับพันตำรวจโททักษิณเวลานั้นเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อวันนี้ความจริงมันได้ปรากฏอย่างนี้ แม้ว่าเลยเวลาเกษียณมาห้าปีเต็มก็ตาม แต่ผมถือว่าเป็นวันที่ นะครับคุณศิโรจน์สวัสดิ์พานิชมีความสุขอีกวันหนึ่ง เรื่องเงินเดือนสามปีเนี่ยนะครับอาจจะเป็นเรื่องเล็ก แต่ความสุขที่ตัวเองได้คืนความบริสุทธิ์นั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ เรื่องนี้ที่หยิบยกขึ้นมาพูดก็คือว่า ในสังคมที่มันมีการกล่าวหา มีการพิพากษา โดยสังคมนะครับ โดยการสร้างนะครับขององค์กรบางองค์กรนั้น กรณีการ นะครับชี้มูลวินัยร้ายแรง เป็นจำนวนมากที่ผ่านปปชนั้น เป็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ คนที่ถูกประชาถูกปปชชี้มูลนั้น ชนะคดี นะครับแต่ชนะในวันที่เกษียณไปแล้ว ที่ผมหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาก็คือว่าอะไรครับ กรณีของคุณศิโรจน์เป็นกรณีหนึ่ง มีอีกจำนวนมากที่ได้รับชะตากรรมอย่างเดียวกัน แต่สิ่งที่ผมอยากให้ปปชได้ช่วยกันคิดก็คือว่า ข้อเสนอของคุณวิชามหาคุณเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับที่ผมนำมาพูดเนี่ย ว่าทั้งปปชอัยการศาล จะต้องคุยกันและต้องมีทิศทางเดียวกัน ในการดำเนินการ แม้ว่าอ้อมเนี่ยนะครับไปหยิบยกอดีตคำพูดของรองนายกจีน เป็นกรรมการกลางพรรคของจีน บุลิตบูโรลำดับที่หก ว่านี่นะครับ ทั้งเสือและแมลงวันต้องตีให้ตายก็คือว่าทุจริตระดับไหนต้องจัดการ ให้สิ้นซากอย่าให้เหลือเป็นแบบอย่าง แต่ขมวดปมท้าย ว่าปปชนะครับอัยการศาล ต้องคุยกันและเห็นทิศทางเดียวกัน ไอ้นี่คือหายนะของประเทศเลยครับ เพราะว่าหลักการกระบวนการทั้งหมดนั้น ที่มีการออกแบบเพื่อการถ่วงดุลนั้น เพื่อจะได้สร้างเนี่ยนะครับ ให้เป็นเกราะกำบัง แห่งการอำนวยความยุติธรรมให้บังเกิดขึ้น นายวิชามหาคุณ ซึ่งก็มีความมุ่งมั่นเลยครับ ที่จะต้องเอาคดีจำนำข้าวให้ได้ ประโคมโหมข่าวทั้งหมดที่ผ่านมานั้น เป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน แต่คดีที่ดำเนินการจริงๆนั้น ไม่ได้เป็นคดีคอร์รัปชัน ที่ดำเนินการกับอดีตนายกยิ่งลักษณ์ เป็นคดีปล่อยปละละเลย ซึ่งเขาก็ต่อสู้ว่าเขาไม่ได้ปล่อยปละละเลยเนี่ยนะครับเล่นมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าการประโคมโหมข่าว ที่มีการสร้างกระแสที่เรียกว่าเป็นการปฏิบัติการ ไอ โอ เพื่อสร้างความเชื่อกับสังคมนะ เช่นทุจริตเนี่ยนะครับโครงการนี้เจ็ดแสนทั้งที่นะครับตัวเองพูดเองว่าขาดทุนหกแสนแต่ทุจริตเจ็ดแสน นะครับมากกว่าวงเงินอีก แล้วก็นำเงินออกนอกประเทศเราเรียกร้องให้ดำเนินคดีก็ไม่ดำเนินคดี ให้ ที ดี ไอ เนี่ยนะครับวิจัยและตัวเองก็นำมาเป็นหลักฐาน เจ็ดแสนห้าหมื่นล้านไปถึงล้านล้าน ให้สนชอย่างสมชายแสวงการ บอกว่าทุจริตเป็นล้านล้าน เรียงหน้ากันมาอธิบายสร้างกระแสสังคมกันให้ได้ ล่าสุดเอาข้อมูลเรื่องการไปตรวจสอบข้าวพอเราทักว่าโกดังใด โรงสีใดเซอร์เวเออร์เสื้ออะไรมีการดำเนินคดีหรือไม่อย่างไร ผู้ตรวจก็เงียบ แต่นายวิชาบอกเอาใส่ไว้ในสำนวน ผมต้องเรียนอย่างนี้ว่า หลักคิดวิธีคิดการดำเนินการนั้น ที่จะต้องมีการปราบปรามการทุจริตนั้น ผมเรียนอีกครั้งหนึ่งว่า คนที่ปราบปรามการทุจริตใจต้องไม่ทุจริต ถ้าใจไม่เป็นกลางนี่นะครับใจไม่ยุติธรรมนั่นคือใจทุจริต การออกข่าวก่อนมาหน้านี้เนี่ยนะครับที่จะมีวงพูดคุยกับอัยการ ในวันคริสต์มาสวันพรุ่งนี้เนี่ย ที่ก็มีการประโคมผมข่าวว่าน่าจะเป็นสุดท้ายแล้ว แต่อัยการเขาก็บอกว่าไม่รู้เขาคิดว่าไม่ใช่สุดท้าย แต่ทางปปชก็เริ่มพูดส่งเสียงว่าสุดท้ายมาแล้ว แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ก็บอกว่าหน่วยงานสำคัญ ที่ไปจัดเลี้ยงเปิดไวน์สองลังนะครับและก็พูดว่า จะไม่สั่งฟ้องคดีจำนำข้าว เป็นการแบล็กเมย์ ซึ่งในทางการเมืองเขาเห็นวิธีการแบบนี้คือการแบล็กเมย์ ถ้าไม่ฟ้องเนี่ยนะครับก็เข้าข่ายว่าตัวเองก็ไปเอาไปกินไวน์มาดิ นะครับรู้จำนวนลังด้วย พูดได้ง่ายว่าสถาบันนะครับอัยการสูงสุดนั้นพินาศย่อยยับหมด และผมไม่มีหน้าที่จะมาเชียร์อัยการ ผมเนี่ยอัยการฟ้องหลายคดี แต่ว่าเห็นว่าวิธีการแบบนี้มันใช้ไม่ได้ แล้วล่าสุดเนี่ยนะครับ ผมไม่ทราบว่านักกฎหมายในแผ่นดินนี้ฟังและรู้สึกยังไง ประชาชนในแผ่นดินนี้ฟังและรู้สึกยังไง กับข้อเสนอของนายวิชาว่าปปชอัยการศาลต้องคุยกัน และก็มีทิศทางอย่างเดียวกัน ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับ กรณีของนายศิโรจน์นี่ไม่ตายครับ นี่ปปชเนี่ยนะครับชี้เขาผิดวินัยร้ายแรง ศาลปกครองเนี่ยนะครับยก มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า คืนตำแหน่งให้กับเขา แม้ว่าเกษียณอายุมาแล้วห้าปีเต็มๆก็ตาม มีกรณีอย่างนี้เป็นจำนวนมาก เราต้องการให้ปปชทำตามเนื้อผ้าครับ ผิดว่าตามผิดครับ แล้วข้อเสนอใดเนี่ยครับความจริงคดีที่ตัวเองไม่ชี้มูลน่ะ ต้องส่งให้อัยการด้วย นี่คดีที่ตัวเองไม่ชี้มูลจบ เท่ากับคำพิพากษาศาลฎีกา แต่คดีที่ชี้มูล พอส่งไปอัยการ อัยการเนี่ยครับเห็นต่างเขาเห็นต่างไม่ใช่ว่าจะไม่สั่งฟ้อง แต่เขาบอกให้สอบสวนนะครับในประเด็นที่เขาเห็นความไม่สมบูรณ์ ก็ไปสวนเขาว่าไปสอบพยานเพิ่มไม่ได้เดี๋ยวจะทำลายน้ำหนักเดิม ของปปช กล้าพูดจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หนทางเหล่านี้ครับ ระบบมันจะเกิดความเสียหายหมด ถ้าทฤษฎีนี่นะครับว่าปปช อัยการศาลตกลงกันได้ได้เห็นในทิศทางเดียวกันนี่นะครับ ต่อไปนี้คดีอาญาเอาบ้างตำรวจ ดี เอส ไอ อัยการศาลคุยกัน เห็นในทิศทางเดียวกัน ผมว่าระบบกระบวนการยุติธรรมของไทยนั้น จะถูกทำลายอย่างพินาศย่อยยับกันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในทาง กระบวนการยุติธรรมที่ผ่านมานั้น ตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนอัยการศาลในคดีอาญา มีสามศาล จบศาลฎีกาไปแล้ว พบว่ามีข้อเท็จจริงอันใหม่ ก็ยังมีการรื้อฟื้นคดีได้ แล้วนะครับในทุกกระบวนการนั้น ต่างมีอิสระต่อกัน ชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกา เห็นต่างกันได้ แต่ว่าวิธีความคิดเนี่ยนะครับของวิชามหาคุณ พอเกิดปัญหาเรื่องจำนำข้าวเนี่ยนะครับ ที่ปั่นกระแสทุจริตแต่ไม่ดำเนินคดีเขาทุจริตนะครับ เขาจะสู้คดีนำหลักฐานมาบอกว่าเขาทำอะไรบ้าง หลังจดหมายไปนะ ผมก็บอกว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์เขาเคี่ยววันนั้นเนี่ยนะครับ พลิกง่ายนิดเดียวก็คือว่าหยุดจำนำข้าวทำตามปปชเลยครับ ชาวนาก็จะแห่มาที่ปปช ไม่ต้องมาลำบากจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ข้อเสนอหลักความคิดทฤษฎีสมคบคิดหัวกันนั้นเนี่ย ไม่ควรออกมาจากปากปปชเลยครับ และก็ถ้ายอมไม่มีการปฏิบัติกันแบบนี้ต่อไป เราเองก็จะเห็นเลยว่า มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย มีหนำซ้ำ นะครับเรื่องความยุติธรรมไม่ต้องพูดถึง ข้อเสนอนี้เป็นข้อเสนอที่เห็นแก่ได้ เวลาที่ตัวเองต้องการจะชี้มูล บอกว่าตกลงกันก่อน ตกลงกับอัยการคุณสั่งฟ้องนะ ตกลงกับศาลว่าคุณต้องตัดสินตามนี้ เอาแล้วจะมีประโยชน์อะไร แต่กรณีเนี่ยนะครับไม่ชี้มูลแบบช่วยกันมากมายเนี่ยนะ ไม่ส่งให้ใครเลยข้าพเจ้าคนเดียว คดีปรสทุกสำนวนเนี่ยนะครับอัยการได้เข้าไปเกี่ยวไหมนะ ได้มีการมาคุยกันไหม คดีโรงพักมีคุยไหม คดีขายยางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับขายสามสิบห้าครั้งเนี่ยกับบริษัทไม่มีตัวตนนะ ทั้งหมดทั้งปวงนั้นเนี่ยนะครับ ผมว่าในปปชก็ต้องช่วยกันคิดเหมือนกันว่า ข้อเสนอแบบนี้เอาอะครับ เพราะว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นข้อเสนอเพื่อทำลายกระบวนการยุติธรรม เพราะว่าปปชทำหน้าที่เป็นแค่พนักงานสอบสวน แต่เอามาเนี่ยนะครับจากประมวลวิธีพิจารณาความอาญามาครึ่งเดียว ในกรณีเนี่ยนะครับสั่งฟ้อง แล้วเนี่ยครับก็มีคนไปเนี่ยนะครับเอาอกเอาใจ บอกว่าปปชเนี่ยนะครับถ้าต่อไปฟ้องตรงเลย ถ้ามีกระบวนการตรวจสอบกันทุกขั้นตอนก็มีกรณีสีโรจน์ ความจริงเนี่ยครับลองเอาข้อมูลของข้าราชการเนี่ยนะครับลองมาขึงดูดิ จะเห็นว่าเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้คืนตำแหน่งทั้งนั้นที่ถูกชี้มูลเนี่ย จากกรณีเนี่ยนะครับประหลาดประหลาดทั้งหลายเนี่ย ทั้งหมดทั้งปวงนั้น นะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องแสดงความคิดเห็นว่า องค์กรอิสระอย่างปปชนั้น จะต้องมีการปฏิรูปทั้งที่มาการยึดโยงอำนาจหน้าที่ บางเรื่องนั้นต้องเอาประมวลวิธีพิจารณาความอาญามาว่ารับเรื่องกี่เดือน นะครับจะต้องส่งให้อัยการ นะครับกรณีสั่งฟ้องไม่สั่งฟ้องก็เหมือนกัน นะครับอัยการถือไว้กี่เดือนจึงจะไปศาล ฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่ง ไม่มีนะครับในกรณีนี้ถือไว้สิบห้าปีจนขาดอายุความก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราเองก็ยังเห็นว่า การปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน มีความจำเป็นปปชเนี่ยนะครับ ต้องมีอยู่ในประเทศไทย แต่รูปแบบบุคคล ที่มา อำนาจหน้าที่ นี่ครับคือต้องเปลี่ยนแปลง ให้เกิดการตรวจสอบการปราบการทุจริตคอร์รัปชันอย่างแท้จริง ไม่ใช่เกิดทฤษฎีสมคบคิด นะครับหลายครั้งเข้าหลายครั้งเข้าก็ยังไม่สั่งฟ้องทีบอกว่าเราต้องคิดเหมือนกัน ไปทิศทางเดียวกันทั้งปปชอัยการศาล คิดได้ยังไงครับ และทุกกระบวนการต่อไปนี้เนี่ยนะครับ พินาศย่อยยับหมดครับ นี่คือบันทึกหน้าหนึ่งของประเทศไทย ผมต้องพูดซ้ำวันนี้อีกวันหนึ่งเพื่อไม่ต้องการในเรื่องนี้จบไปเพราะเป็นข้อเสนอที่เลวร้ายที่สุด ใครอาจจะไม่มีความรู้สึก ถ้ายังมีจิตใจอคติถ้าคิดว่า วันข้างหน้ากระบวนการยุติธรรมอำมหิตแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย กับตัวท่านบ้าง ไม่มีโอกาสต่อสู้ใดๆทั้งสิ้นนะครับตกลงกันแล้ว ว่าปปช อัยการศาล นะครับ เรียงไปอัยการก็เป็นพิธีกรรมถึงศาลก็เป็นแค่พิธีกรรมเป็นแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในช่วงของปลายปี นะครับก็คงจะมีความหลากหลายกันมากยิ่งขึ้น นะครับ กับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเหลือหกวันเจ็ดวัน เราจะเข้าสู่ปีใหม่กันแล้วนะครับยังมีเวลานะครับที่จะได้สื่อสารสนทนากัน ท่านก็เห็นหน้าผมทุกวันแล้วครับไม่ว่าจะเป็นวัน ปีเก่าหรือจะวันปีใหม่ ก็ยังจะสนทนา กับท่านทั้งหลายต่อไปนะครับกับบรรยากาศ ที่เราต้องการให้บ้านเมืองดีขึ้นและผมเรียนย้ำนะครับว่า หลักใหญ่ใจความในขณะนี้ เราต้องการให้บ้านเมืองเกิดความสงบ นำพาประเทศข้ามพ้นความขัดแย้ง การบริหารรัฐบาลว่าไปครับ จะอยู่ตามรถแมพหรือจะอยู่ตามหมอดูตามโหรหรือคำทำนายอะไรก็แล้วแต่ แต่สาระสำคัญที่สุดก็คือว่า ทุกคนต้องคิดว่า อะไรคือความสงบสุขของแผ่นดิน อะไรคือความสุขส่วนตัว นะครับอะไรคือความสุขส่วนรวม อะไรเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของชาติ อะไรเป็นเรื่องของตัวตน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราแยกได้ นะครับเอาประเทศไทยเป็นที่ตั้ง ทุกอย่างยึดผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก แผ่นดินนี้จะงดงามอย่างแท้จริงพบกับมองไกลต่อในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้